นะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทางหัวหน้าหน่วยอุชานรวมทั้งท่านนายก นะครับของตำบลวังใหม่ก็ ช่วยกันนะครับมีตชดนะครับมา มาช่วยกันนะครับทำฝายเพื่อชะลอน้ำไว้ใช้ใน พื้นที่หมู่สี่นะครับของตำบลวังใหม่นะครับก็มีคุณวัดนะครับนำกระสอบทรายจำนวนพันใบมาสนับสนุนนะครับกระสอบเพื่อใช้บรรจุทราย ตอนนี้ทางตชดสี่หนึ่งนะครับก็มีกำลังพลมาช่วยกันผสม ทรายแล้วก็นำทรายมานะครับเพื่อเตรียมก่อสร้างหัวหน้าหน่วย อุชานนะครับลงไปช่วยในการแนะนำในการทำฝายนะครับอ้าวหัวหน้าหน่วยอุชาน ยกมือหน่อย อ่าโอเคนะครับนั้นก็ท่านผู้บังคับ ชุดของตชดสี่หนึ่งนะครับบทบทละใช่ไหม บทละนะ เออวันนี้ไม่ได้มาจีบแม่ไม้นะครับมาช่วยทำฝายธรรมดานี่มาจีบแม่ไม้ <laughs> ก็มีกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับรวมทั้งสมาชิกของ เทศบาลวังใหม่นะครับแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองวังใหม่มาช่วยกันนะครับรวมทั้งพี่น้องประชาชนทำฝายตอนนี้เป็นคลองพรหมู่สี่วังใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ตัดมาแล้วก็มีการวางรูปแบบ นะครับเอาไม้ล็อกไว้กับ หลักแล้วก็จะนำกระสอบทรายใส่ไว้ภายในนะครับก็จะเป็นฝายชะลอน้ำซึ่งหัวหน้าอุชานบอกว่าทำมาที่ระนองมาเป็นพันๆฝายแล้วครับนี่ก็เอาตัวอย่างมาใช้ที่ชุมพรด้วยขอบคุณทางหัวหน้าอุชาน นะครับขอบคุณทางตชดขอบคุณทางเทศบาลวังใหม่แล้วก็พี่น้องนะครับชาววังใหม่ทุกคนที่มาช่วยกันนะครับ ครับตอนนี้ก็ทางท่านหัวหน้าอุชาน ได้วางรูปแบบในการทำคอกนะครับสำหรับนำกระสอบทรายมาวางไว้เพื่อป้องกันการพังทลายโดยการนำไม้ไผ่ในพื้นที่นะครับมา ทำเป็นหลักแล้วก็มีไม้ไผ่ทำเป็นคานนะครับแล้วก็เชือกผูกเพื่อให้เกิดความแข็งแรงนะครับตอนนี้ก็ กำลังเตรียม เตรียมเขาเรียกคอกก่อนนะครับคอกไม้ไผ่สำหรับใส่กระสอบทรายนะครับ ตอนนี้ก็มีอุปสรรคนิดหน่อยคือมีต้นละกำใช่ไหมระวังน้ำ ระวังนะครับอ่า ตอนนี้ก็จะผูกอ่าเพื่อให้เกิดความแข็งแรงนะครับเวลาน้ำมาแรงๆก็จะ รักษากระสอบทรายไว้ไม่ให้ไม่ให้เคลื่อนที่นะครับ อันนี้ก็ทำเป็นคอกกันอันนี้หัวหน้าอุทยานบอก เป็นเทคนิคการทำฝายชะลอน้ำทางทางกรมป่าไม้นะครับก็นำมาช่วย กับทาง ตำบลวังไผ่วังใหม่นะครับที่ทางท่านกำนันท่านนายกแล้วก็ทีมงานได้ช่วยกันสร้างอยู่นะครับตอนนี้ มีทั้งตชด นะครับมีทั้ง กำนันผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองนะครับมีทั้ง สมาชิก สภาเทศบาลวังใหม่แล้วก็พี่น้องประชาชนมาช่วยกันนะครับรวมทั้งเจ้าที่จากกรมป่าไม้ หน่วยอุชานนะครับมาช่วยกันอยู่ตอนนี้ นะครับตอนนี้ก็มัด ครับตอนนี้ก็มีคนมาช่วยกันนะครับ เป็นจิตอาสามาช่วยกัน นะครับทำให้เกิด พื้นที่สำหรับ
อาจารย์
ไผ่เออว่าไง
ถ่ายรูปผมส่งให้เมียเลยที่ว่าผมมาทำตายอาจารย์
อ่าถ่ายละถ่ายละเออเอามาอ้างอ้างกับเมียว่ามานะเดี๋ยวหายไปไหนไม่รู้ นะครับ ครับก็
ถือแน่สวัสดิ์
อ่า
สวัสดิ์จงนะ
อ่า
สมมติฉันถืออยู่ไหน
อ้าวนี่ครับกำลังทำอยู่
เออดูตัวไอ้หัวหน้าก็คำนวณแบบทรายตรงนี้พอแล้วกี่สอบกี่สอบใช่ไหมก็ชุดขนทรายก็ฮุบได้เลย ตรงนี้เดี๋ยว
ก็ช่วยกันนะครับตอนนี้ทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือ ทางตชดกับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ช่วยกันขนทรายซึ่งบรรจุไว้ข้างบนนะครับซึ่งทางท่านนายก ก็ให้ผสมปูนลงไปด้วยนะครับจะได้เกิดการแข็งตัวในระหว่างที่เขาทำปฏิกิริยากันในน้ำ ก็จะกลายเป็นก้อนแข็งๆนะครับไม่ สลายง่ายนะครับเวลาเปื่อยเวลากระสอบเปื่อย นี่ก็กำลังทำวางแนวก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะเอาทรายกระสอบทรายนะครับนี่ลงไปอันนี้ท่านนายกนะครับท่านนายกวังใหม่นะครับท่านก็มาอำนวยการ สร้างฝายทั้งหมดวันนี้สิบเอ็ด สิบเอ็ดตัวสิบเอ็ดแห่งนะครับ สร้างไว้สิบเอ็ดแห่งกะว่าให้เสร็จภายในวันนี้เลยถ้าทำได้
ไม่ไม่ไม่ผีก็ว่าเอาลักเอาลักปักนี้ปักนี้เลยกันมันดึงออกไป
นะครับ นี่ก็กำลังวาง
เอาลักปักเลยปักนี้อันนี้อันนึง
วางคอกอยู่นะครับเพื่อ
อย่ามันยืนออกไป
ให้กระสอบทรายอยู่ด้านในป้องกันการไหล ในยามที่น้ำกระแสน้ำพัดกระสอบทรายนะครับก็จะได้ไม่ ไม่พังเสียหายนะครับแล้วก็ชะลอน้ำไว้ใช้ในพื้นที่นี่ก็เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับยังมีน้ำไหล อยู่ในช่วงนี้นะครับซึ่งก็จะ สูงประมาณเมตรกว่าๆนะครับก็คงจะ กักน้ำไว้ได้ในลำห้วยตลอดสายนี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องซึ่งส่วนใหญ่ก็จะทำเกษตรกรรมนะครับมี แหลมนะครับเพาะต้นกล้าทุเรียนนะครับ ก็เป็นทราย ซึ่งได้ผสมปูนในอัตราส่วนหนึ่งต่อห้านะครับปูนหนึ่งส่วนทรายห้าส่วนนะครับ ก็นำมาโรยเพื่อที่จะให้ ไปอุดช่องว่างนะครับระหว่าง กระสอบนะครับแล้วก็ระหว่างพื้นคลองนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะแข็งตัว ครับ นี่ก็เป็นเทคนิคการสร้างฝายชะลอน้ำให้สามารถเก็บกักน้ำได้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มนำกระสอบทรายที่บรรจุปูนนะครับ เอามา วางเรียงไว้ในบริเวณคอกไม้ไผ่ที่จัดเตรียมไว้นะครับ ก็จะมีความมั่นคงแข็งแรงตอนนี้ก็ใช้แรงงานพี่น้อง เมียนมานะครับที่มาทำมาหากินอยู่ในพื้นที่วังใหม่ช่วยนะครับมาช่วยด้วยนะครับ เก็บ ทำความสะอาดบริเวณหน้าฝายเพื่อให้เกิด ความสะอาดแล้วเดี๋ยวเราจะเอาปูน ผสมทรายเทลงไปนะครับเพื่ออุดรอยที่รั่วด้านหน้านะครับให้ให้ สามารถกันซึมได้นะครับแต่ตอนนี้ก็เท เทปูนผสมทรายลงไปนะครับเพื่อเพื่อ ให้เข้าไปอุดรอยรั่วนะครับในบริเวณ หน้าฝายนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ทาง หัวหน้าหน่วยป่าไม้อุชานได้นำมาใช้นะครับก็จากประสบการณ์ที่ท่านได้ทำที่จังหวัดระนองนะครับ ตอนนี้เอาปูนมา มาโรยบริเวณหน้าฝายนะครับเพื่อให้ไปอุด อุดรอย ระหว่างกระสอบช่องว่างระหว่างกระสอบนะครับ ปูนที่ผสมทรายก็จะเข้าไปอุดแล้วก็ ทำให้สามารถกักเก็บน้ำได้นะครับ
ครับสวัสดีครับ กล่าวถึงภารกิจวันนี้ครับ
ครับวันนี้ภารกิจทำฝายชะลอน้ำครับ เพื่อถวายแก่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เป็นการ ช่วยเหลือให้ชาวบ้านที่ ต้องการใช้น้ำในหน้าแล้งจะได้มีน้ำใช้ครับ ของตำบลวังใหม่มีสิบเอ็ดตัวครับ วันนี้ทำได้แปดตัวครับ
ครับงบประมาณในการก่อสร้างนี้เยอะไหมครับ
ก็ออกตังกันเองครับ ไม่อ่าไปขอทรายจากกรมชลประทานมาครับ แล้วก็ หินทรายก็มีผู้ประกอบการก็ช่วยเหลือใช้กำลัง แรงของตชดของ ฝ่ายเทศบาลแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านท่านกำนันครับ แล้วก็จิตอาสาของตำบลวังใหม่ครับ
โครงการทั้งหมดมีกี่ตัวครับ
สิบเอ็ดตัวครับวันนี้ทำได้แปดตัวครับ
ในสิบเอ็ด
ทุกกว้างครับ
อ๋อครับ วันนี้ทำได้กี่ตัวครับ
แปดตัวครับ
ส่วนที่เหลือ
ส่วนที่เหลือพรุ่งนี้ทำต่อครับ
อ๋อครับ
ได้เชิญตชดสี่หนึ่งและก็ทหาร ของค่ายเขตรวมศักดิ์มาครับพรุ่งนี้ครับ
ครับขอบคุณมากครับผม
ครับ เป็นที่เดียวของจังหวัด ของอำเภอเมืองครับคือตำบลวังใหม่ครับ
ครับ
สุนทรวันปลัดเทศบาลตำบลวังใหม่
ครับ
วันนี้ได้ร่วมกับอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร จัดกิจกรรมอาสาก่อสร้างฝายแม้วนะครับในที่ตำบลของวังใหม่ หมู่ที่สี่ซึ่งเป็นที่ได้รับเลือกของอำเภอเมืองหนึ่งเดียวนะครับ โดยดำเนินการทั้งหมดสิบเอ็ดแห่ง
ครับ
ในหมู่ที่สี่นะครับในพื้นที่หมู่ที่สี่บริเวณคลองพร
ครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เศรษฐกิจของ ตำบลวังใหม่ และ อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรโซนนี้จะเป็นพื้นที่ที่ เพาะปลูกเพาะชำกล้าไม้ทุเรียนซึ่งเป็นที่ขึ้นชื่อของอำเภอเมืองของตำบลวังใหม่ของจังหวัดชุมพรของประเทศด้วยนะครับ
ครับ
ก็ พื้นที่ต้นน้ำ นะตำบลวังใหม่เนี่ยเป็นพื้นที่ต้นน้ำด้วยนะครับวันนี้ได้มีโอกาสร่วมกับอำเภอจิตอาสากำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับร่วมกันร่วมแรงร่วมใจก็ประมาณร้อยกว่าคนที่มาร่วมทำกิจกรรม วันนี้ได้ดำเนินการกิจกรรมเนี่ยเราดำเนินการสองวัน วันที่ยี่สิบหกกับวันที่เจ็ดทั้งหมดมีเป้าหมายสิบเอ็ดจุด วันนี้เราได้ดำเนินการไปทั้งหมด แปดจุดจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นครั้งแรกนะครับซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอมาทำพิธีเปิดในช่วงเช้านะครับช่วงเช้า ก็ ถือว่าเป็นโครงการหนึ่งที่ทางรัฐบาลทางจังหวัดทางผู้ว่าราชการจังหวัดได้ที่เริ่มโครงการที่สนองพระบรมราชดำริของ ราชินีรัชกาลที่เก้าที่ดำเนินการตามแนวทางอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้ ป่าต้นน้ำนะครับซึ่งตรงนี้เป็นการอนุรักษ์แหล่งน้ำเก็บกักน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งนะครับวันนี้ก็ถือว่าบรรลุผลสำเร็จพอสมควรนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
เยี่ยมเยี่ยม เดินเลยนะพี่
ครับสวัสดีเดี๋ยวนะครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีสวัสดีครับผมนายชาติชายพิมศักดิ์กำนันตำบล
อ่า
กำนันตำบลวังใหม่ ผลประโยชน์ที่ได้ทำฝายวันนี้คือประโยชน์แก่ ต้นทุเรียนต้นไม้ในพื้นที่ได้ทำฝายไว้ได้รดน้ำได้ใช้ในต้น กล้าพันธุ์ทุเรียนของตำบลหมู่สี่ตำบลวังใหม่และได้ชะลอน้ำ ไว้เวลาน้ำมาก ได้กักเก็บน้ำไปใช้ในการเกษตรและก็ได้
ครับ ครับ
ได้ชะลอน้ำด้วยความเร็วของน้ำได้เก็บน้ำด้วยได้ชะลอความเร็วน้ำด้วยตามนโยบายของในหลวงรัชกาลที่เก้าและเฉลิมฉลองเฉลิมพระเกียรติของพระราชินีรัชกาลที่เก้าพระสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระพันปีหลวงครับ
แล้วการสร้างฝายชะลอน้ำนี้ ควบคุมพื้นที่เท่าไหร่ครับ ทั้งสิบเอ็ดตัวครับ
ผู้คุมพื้นที่ก็ประมาณหลายหลายหลายไร่ครับเป็นสิบไร่เพราะว่ามันน้ำมันมีหลายสายครับผ่านมามีหลายสายแล้วก็ควบคุมหมดเพราะมันเป็นสายสายที่ว่ามาลงในคลอง คลอง คลองใหญ่แต่ว่าต้องผ่านชะลอเราต้องผ่านชะลอจาก ซอยเล็กๆหรือว่าฝายเล็กๆหรือว่า
ครับ
ห้วยเล็กๆก่อนครับ
ครับผม
เพื่อก่อนจะออกออกห้วยใหญ่แล้วก็ลงคลอง
ครับ ครับ ครับ
ลงในคลองใหญ่ และน้ำไปไหลออกในเมืองชุมพรครับ
เล่าถึงไอ้เกษตรกรที่เพาะต้นกล้าทุเรียนให้ ประชาชนรับรู้รับทราบนิดนึงครับเป็นอย่างไร
ครับก็คือตอนนี้เป็นแหล่งพันไม้ของหมู่สี่นี่ตำบลวังใหม่นี่เป็นแหล่งพันไม้ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศครับเพราะว่าเขาอาชีพเขาหลักเขาตอนนี้เขาเป็นต้นกล้าคือขายทั่ว ทั่วประเทศไทยและส่งออกนอกเป็นแหล่งที่ใหญ่สุดของประเทศไทยที่ผลิตต้นกล้าต้นไม้พันธุ์ต้นกล้าต้นไม้ทุเรียนเขาทำมาเป็นห้าสิบปีแล้วครับ
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับดีครับ